ซึ่งในตอนนี้นะครับไม่ทราบว่าจะเป็นข่าวดีหรือไม่ เพราะในตอนนี้มีข่าวว่าอันเดรสเปเรร่านะครับได้รับการติดต่อจากซานโตสทีมจากบราซิลแซมบราบราซิลเนเจไนเจคนละประเทศไร้สัตว์ <laughs> นั่นมันอินเดียนะครับและก็ประธานของซานโตสนะครับที่มีชื่อว่าโฮเซ่คาร์ลอสเปเรสได้แสดงความต้องการที่ว่าตัวเขานะครับอยากจะได้อันเดรสเปเรร่าไปเสริมคมนั่นเองนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงเปเรร่าจะย้ายทีมไหมมาฟังกันแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งข่าวนี้เองก็จะเป็นข่าวที่ว่าอันเดรสนะครับได้รับการติดต่อจากประธานของซานโตสที่มีชื่อว่าโฮเซ่คาร์ลอสเปเรสซึ่งเปเรสนะครับกล่าวกับกาเซตาเอสปอร์ติวาสื่อของบราซิลนะครับประมาณว่าผมได้ทำการติดต่อกับอันเดรสเปเรร่าผ่าน WhatsApp และได้คุยกับเขาแล้วถึงแม้เขาจะทำได้ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ปิดบังว่าเขาเนี่ยอยากจะสวมใส่เครื่องแบบของซานโตสในอนาคตเดี๋ยวนะส่วนข่าวที่ว่าอันเดรสนะครับอยากจะย้ายทีมไปเนี่ยผมก็ไม่ได้เอะใจนะเพราะว่าตัวเขาเองนะครับเป็นตัวสำรองของบรูโน่นะครับตำแหน่งกลางรุกแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวเขานะครับอันเดรสมาเล่นได้ไม่ว่าจะเป็นกลางรุกนะปีกซ้ายปีกขวาหรือว่ากองกลาง ซี เอ็ม ก็เล่นได้นะแต่เพียงแค่ว่าเขาเองมันจับฉ่ายเกินไปอ่ะจนทำให้ตัวเขานะครับเล่นได้แบบไม่ได้เก่งสักตำแหน่งนะผมไม่ได้จะบอกว่าอันเดรสแม่งกากมึงเล่นกับแมนยูไม่ได้มันก็ไม่ถึงกับขั้นนั้นนะแต่เพียงแค่ว่าในตอนนี้มันมีบรูโน่แล้วอ่ะแล้วก็ทีมอย่างแมนยูเนี่ยมันควรจะหาสำรองที่มันฝีเท้าใกล้เคียงกันนะคุณลองดูดิบรูโน่แฟร์นันด์สพอไม่มีแล้วเนี่ยถัดจากเข้าไปปุ๊บมันเป็นใครกันครับมีลินการ์ดมีเปเรล่ามีมาต้าแล้วก็ลองดูแต่ละคนกันครับมาต้าโรยลาอันเดรสก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ลินการ์ดนะครับทำท่าว่าจะย้ายทีมจนทำการเปลี่ยนเอเย่นเป็นไลโอล่าส่วนเปเรล่าในตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมนะครับว่าจะอยู่หรือว่าจะไปแต่ถ้าผมเป็นเปเรล่านะไม่ว่าจะเป็นอายุที่มันน้อยนะครับยี่สิบสี่ปีเองเนี่ยมันก็ควรจะสู้อีกสักแป๊บหนึ่งนะแต่ถ้าคุณอยากจะลงเล่นอยากจะไปเพื่อหาความท้าทายหรือว่าอยากจะไปเพื่อว่าคุณเนี่ยอ่าอยากจะไปจริงๆมันก็ได้นะผมไม่ได้จะแช่งแต่ไม่ว่าจะเป็นความวิ่งไล่ความขยันทุ่มเทที่เขามีกับทีมเรานะครับมันมีไหมมันมีของจริงมันมีเยอะมากแต่ถ้าว่าคุณภาพแค่นั้นเองนะครับที่มันยังไม่ได้ขอเพียงแค่นั้นนะครับคุณเนี่ยต้องทำการเออพัฒนาฝีเท้าไม่ว่าจะเป็นเกมรุกนะครับการเชื่อมเกมการสร้างสรรค์เกมรุกการยิงมันต้องพัฒนาจริงๆนะถ้าคุณอยากจะสู้กับทีมต่อไปประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะย้ายไปเพื่อหาความท้าทายอยากจะกลับบ้านเก่าก็ได้นะเพราะบราซิลเนี่ยเป็นสัญชาติของอันเดรสนั่นเองนะแต่ถ้าคุณอยากเจอแบบสู้กับทีมต่อไปมันก็ได้นะแต่คุณก็ต้องพัฒนานั่นเองนะซึ่งคุณล่ะคิดว่ายังไงนะว่าอันเดรสมันควรจะไปไหมหรือว่าจะอยู่ต่อเพราะอะไรกันเนี่ยมาเม้นกันนะครับก่อนจากกันไปเหมือนเดิมฝากกดไลค์แชร์กดแชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับส่วนในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ